สวัสดีครับทุกคน วันนี้ day สี่นะครับ เดี๋ยวกลับวันนี้แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากตื่นเช้ามากินอาหารเช้าเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยววันนี้อ่าพี่ไกด์จะพาไปทำบิบิมบับมั้ง แล้วก็ใส่ชุดฮันโบก ศูนย์โสม แล้วก็ไปร้านละลายเงินวอนแล้วก็ไปสนามบินบ่ายโมงนะครับผม แล้วก็กลับไทยแหละไม่มีอะไร วันนี้ก็เรียบง่ายนะ เดี๋ยวรวบทุกอย่างไว้อาจจะให้รวมใน อี พี เดียวกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่แบบซอยยิบย่อยมากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปยาวเดี๋ยวแยก อี พี ให้นะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ โรงแรมคืนที่สาม Hotel The Art นี่ครับ ส่วนมากก็ถ้ามาทัวร์ไม่ต้องห่วงเรื่องโรงแรมนะครับ โรงแรมดี ห้องน้ำสะอาดทุกอย่างก็คือครบครันนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ ห้องอาหารก็ไม่มีอะไรมาก มากับโรงแรมสบายใจได้ทุกอย่าง everything โอเค <laughs> มีแค่อย่างเดียวตื่นเช้า แล้วก็ทำเวลากับบาง plan ที่เขาให้เราเที่ยว เพราะว่าคนเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใครโชคดีนะที่แบบว่ามากรุ๊ปน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะอ่ะโอเค นี่ bye bye ครับ กินข้าววันนะ วันนี้เรามากินข้าวยำนะครับ ก็พี่ไก่บอกให้เขย่าข้าวเพื่อให้ข้าวเนี่ยไม่ติดในถ้วยนะ ก่อนที่เราจะเอาใส่ลงไปในถ้วยยำนี้นะครับผม ให้ข้าวไม่ติดนะ
หนึ่งสอง
อ่าเขย่าไม่แรงพอ
แรง
โอเค
อุ้ยไม่แรงพออ่ะ
เสร็จแล้วก็คลุกเลยนะครับ ช้อนด้านนู้น
เนี่ยผักแบบเนี้ยที่หนูอยากได้อะต้องจับดูอะเนี่ยความหนา
เอาลง story เถอะแต่ก่อนอื่นถ่ายเสร็จแล้ว
โอเค อันนี้คือเมนูข้าวยำ
พี่จันส่งไปให้ลูกไก่นะรูปอะ
วิดีโอใช่ไหมคะ
รูปรูปอะรูปที่ส่ง
ลูกน้องไก่ น้องไก่ถ่าย
ไม่ไม่เมื่อกี้
โอเค
พี่จันถ่ายให้หนู
เดี๋ยว ถ่ายเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับ
พี่จันถ่ายให้หนู
เอาไปแล้ว
ส่งไปเลยใช่ไหม
นี่นะ มีเครื่องเคียง
สวย
โอเคครับ คำสมิดา
감사합니 다
คำสมิดา โอเคครับ
นะคะทิชชู่อยู่ในเกตด้านข้าง
อืม
กินได้ไหมแม่
มันก็อร่อยนะ
โอเค
เพราะว่ามันมีรสชาติของซอส แล้วก็มีผักอะไรแบบเต็มไปหมดเลย มีสาหร่าย มีอันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ
มีถั่วงอก
มีถั่วงอก มีแครอท ผักเขียวๆไม่รู้อะไร อืม แล้วก็มีไชเท้า
สาหร่ายไงสาหร่ายน้ำสีเขียวๆอะสาหร่ายน้ำไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
ไม่รู้ผักอะไร
ไม่รู้รสชาติทุกคน แต่ว่าอร่อย ขอชิมหมู
กินโปรตีนหน่อย
ครับ รสไม่จัดเท่าไหร่ แต่ว่ากินรวมกันก็พอดี กลมกล่อม นะเดี๋ยวลองพิซซ่า กิมจิ พิซซ่ากิมจิ <laughs>
ต้องลองหน่อย
มันก็จืดๆอ่ะ อ๋อ มีเปรี้ยวปลายๆ อืม เปรี้ยวปลายๆ โอเค โดยรวมก็ชอบอันนี้ ชอบข้าวยำ เพราะว่าถ้าใครชอบเข้มข้นอ่ะ แนะนำว่าให้ใส่ซอสแบบนี้เพิ่ม เนี่ย ใส่ซอสอันนี้เยอะๆ จะยิ่งมีรสชาติ เป็นซอสโคจูจังปรุงรสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปสนามบินกันแล้วนะครับทุกคน ล่ำลาไปด้วย ข้าวถ้วยนี้นะครับ ที่นี่ก็เป็นที่ช้อปปิ้งสุดท้ายก่อนจะกลับประเทศไทยนะครับทุกคนเป็นเอ่อที่ละลายเงินวอนนะครับ ก็คือที่นี่เขาแนะนำให้มาล้มละลายก่อนกลับบ้านได้เลย <laughs> ก็คือไปช้อปปิ้งไปดูว่าแบบอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรนะ เริ่มต้นก็สาหร่ายเลย ซื้อห้าแถมหนึ่ง ราคาก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พัน วอนนะต่อหนึ่งแพ็ค แล้วก็จะมีพวกกระทะ กระทะ นะครับ นี้ห้าหมื่นห้าพันวอน อ่า กระทะอารมณ์เหมือนโคเรียคิงนะที่พี่ไกด์บอก นี่ไง นี่นะครับ อ๋อ อันนี้ก็น่ารัก อ่า กระทะ กระทะ อืม มีทรงแปลกๆ หลายแบบนะครับ ว่ากระทะทอดไข่แล้วก็ ทำอย่างอื่นไปได้ด้วยในตัวนะ สามหมื่นแปดพันวอน อันนี้ดูน่าสนใจ นะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนอื่น หม้อ นะ เสื้อผ้าก็มีนะครับ เสื้อเนี่ย อันนี้ไม่ อันนี้เหมือนเป็น เอ่อ ตัวต่อ อืม โอ้ สั่งทางนู้นเสื้อผ้าเยอะเลย อ๋อ ตุ๊กตาก็มีนะ ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นเหมือนโม อ่า โมบายเหรอ ตุ๊กตานะครับ มีหมอนด้านหลัง กรรไกรตัดเล็บพวงกุญแจที่ติดตู้เย็น อ่า ของฝากที่ระลึกเป็นชุด อันนี้ก็มีนะ ดูฝั่งโน้น อ่ะ กรรไกรตัดเล็บยี่ห้อนี้นะครับ ตองเจ็ดนะ ยี่ห้อยอดฮิตของเกาหลีนะครับ เขาบอกว่าใช้ดี ใช้คม ใช้ทน ถ้าไม่หายก็คือใช้ไปยาวๆนะทุกคน มาแบบครบเซต อืม
ปัดทุกวันเอาห้าวันทีเนี่ยก็มาที่นี่ก็ทำห้าวันที ตอนนั้นที่อยู่บ้านก็ซื้อไปแล้วนะ
อ่ะ
ซื้อไปฝากใครบ้าง
อันนี้ที่ขัดเล็บ
ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อไปฝากอยู่เลือกลายหรือยัง
ยังครับ
นู่นนู่นมันมีลายนู้นให้เลือกนะตรงนี้เต็มเลยเห็นป่ะนั่นน่ะแขวนแขวนอยู่
อืม แขวนแขวน
นี่ไงแขวนอยู่นั่นไงนี่นี่นี่แขวนเป็นสิบเลย
อ๋อ โอเค ที่ขัดเล็บนะครับ อันนี้พี่เขาแนะนำบอกว่าขัดแล้วเล็บเป็นสีเอ่อเงาเงาธรรมชาตินะ สองหมื่นวอนเนี่ยมีลายให้เลือกเต็มเลย อ่า ตัวที่ขัดเนี่ยครับเขาเป็นกระจกนะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาแนะนำว่าซื้อกลับไปใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ซื้อครั้งเดียว อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บเข้าคืนให้เขาก่อน ครีมผลิตภัณฑ์ยาสระผมใดๆนะครับ มีหมด นะนู่นนี่ อ่าฮะ มีแก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็น ด้วย แก้วมักก็มี นี่ มาร์คหน้า มาร์คหน้าที่นี่ซื้อห้าแถมหนึ่งนะครับ ราคาก็อยู่ที่แพ็คละ หนึ่งหมื่นวอนนะ หนึ่งหมื่นวอน ถ้าเราแลกมาตอนที่มัน ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็เนี่ย สิบชิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นวอน สองร้อยเจ็ดสิบบาท น่าจะใช่ ถ้าจะไม่ผิด <laughs> อ้าว มีมาร์คหน้าโสม โสมก็เป็นของขึ้นชื่อของเกาหลีนะ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบินกันแล้ว